จุดเริ่มต้นของการดริฟถูกเล่าออกมาหลายเรื่องหลายรูปแบบด้วยกัน บางก็ว่าเกิดในภูเขา บางก็ว่ามันเกิดจากสนามแข่ง แต่หลังจากการรวบรวมเรียบเรียงข้อมูล เราก็พบ สองสาม เรื่องที่น่าสนใจ เรื่องที่เก่าสุดๆเลยก็เห็นจะเป็นการขับของทาซิโอ นูโวลารีนักแข่งชาวอิตาลีที่ขี่รถแข่งก่อนสมัยยุคสงครามโลกได้โหดจัด ถึงขนาดตัวรถมันถลายกันไปเลย สอง โรเจอร์ คลาร์ก นักแข่งแรลลี่ชาวอังกฤษ ผู้มีสไตล์การขับขี่เฉพาะตัว ถึงอย่างนั้นหลายเสียงก็เชื่อว่าทั้งสองเรื่องมันเป็นการ countersteer เฉยๆ อาการลื่นๆแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าทั้งสองคนจะทำได้แน่นอนกว่านักขับคนอื่นๆ และคนอื่นอาจจะไม่ได้ขับกันแบบนี้ เส้นเรื่องที่สามคือ คุนิมิสึ ทาคาฮาชิ อดีตนักแข่งมอเตอร์ไซค์ไฟแรง ที่ประสบอุบัติเหตุหนักในรายการ Isle of Man ที ที ปี หนึ่งเก้าหกสอง เขาจึงผันตัวมาแข่งขันด้วยรถยนต์แทน แต่ที่ว่ากันว่าเป็นต้นกำเนิดของการดริฟท์นั้นเกิดขึ้นในรายการรองอย่าง All Japan Touring Car Championship เพราะด้วยเหตุที่เบรกและช่วงล่างหรือยางของรถในยุคนั้นมีประสิทธิภาพที่ไม่สูงเหมือนสมัยนี้ เขาจึงขับแบบไม่ท้ายปัดเพื่อรักษาความเร็วเฉลี่ยตอนเข้าโค้งจนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว และไปสร้างความประทับใจให้วัยรุ่นในยุคนั้น หนึ่งในนั้นคือ เคเอชิ ซึชิยะ ในขณะที่วัยรุ่นบางส่วนนิยมไปประลองความเร็วกันบนทางด่วน ก็มีอีกไม่น้อยเหมือนกันที่นิยมซิ่งรถบนทางเรียบเขา หรือที่เรียกกันว่าโทเกะ โทเกะ ถ้าแปลแบบตรงตัว ความหมายของมันจะหมายถึง pass หรือทางตัดเขา หรือข้ามเขา เนื่องด้วยญี่ปุ่นมีภูมิประเทศเป็นภูเขา เส้นทางแบบนี้จึงมีอยู่แทบทุกจังหวัด แต่ที่เป็นสถานที่ไฮไลท์ หรือนิยมของเหล่าวัยรุ่นในยุคนั้นที่สุดก็เห็นจะเป็นอุซุย เส้นทางเรียบเขาที่ตัดระหว่างนากาโนะและกุนมะ หรือ home course ของ Impact Blue ซิลเอ็กตี้ ของสองสาวมาโกะและซายุกินั่นเอง ในโลกความเป็นจริงที่นี่เป็นเหมือนศูนย์กลางของเหล่านักซิ่งโทเกะ คือนักขับจากทั่วสารทิศจะมาปล่อยของกันที่นี่ และบอกก่อนว่าการดริฟต์ยังไม่ถูกนำมาใช้ในตอนนี้ครับ ในการแข่งโทเกะแบ่งออกเป็นสองประเภทคร่าวๆคือ หนึ่ง แบบแมวจับหนู คือรถสองคันขับตามกันไป ตัดสินด้วยระยะห่างที่เส้นชัย ถ้าไม่ได้ทิ้งกันไกลแบบสลับตำแหน่งนำตำแหน่งตามกัน และแข่งวนกันไปแบบนี้ครับ ที่วิ่งกันเป็นแบบนี้เป็นเพราะถนนบางเส้นมันแคบมากๆ เหมือนตอนที่ทาคุมิแข่งกับวาตารุ หรือที่เห็นกันบ่อยๆในรายการ Hot Version ครับ สอง Time Race การแข่งแบบจับเวลา คือไม่ต้องวิ่งพร้อมกันก็ได้ แต่แข่งกันด้วยเวลาที่ดีที่สุด ถ้าสังเกตดีๆ ใน Initial D หลังการแข่งแบบ Battle จบ ก็จะมีการทำสถิติเวลาในแต่ละคอร์สด้วย และถ้าพิจารณาจากรูปแบบเส้นทาง การวิ่งบนถนนเลียบเขาแบบนี้ มันคือ Special Stage ของ Rally ดีๆ นี่เอง ต้องอย่าลืมว่า Rally เขาไม่ได้วิ่งแค่ทางฝุ่นหรือทางหิมะ หลาย stage จะแข่งกันบนทางเรียบนี่แหละครับ และนั่นเป็นเหตุผลที่รถอย่าง อี โว สาม ฆ่า อาร์ สามสิบสอง ได้อย่างเลือดเย็น นั่นก็เพราะเป็นความได้เปรียบเชิงกายภาพ และก็ได้กลายเป็นที่มาของฉายา Godzilla Killer อีกปัจจัยที่สำคัญของการแข่งแบบนี้คือ มันมีทั้งขาขึ้นหรือ Hill Climb และขาลงหรือ Downhill ซึ่งความสนุกของการวิ่งขาลงคือ รถที่มีกำลังน้อยกว่า ก็สามารถแข่งขันได้กับรถที่มีพละกำลังสูง แรงม้าจึงไม่ใช่ทุกสิ่งกับการแข่งโทเกะครับ อีกหนึ่งเส้นทางที่หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักคือเขาอากินะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในโลกใบนี้ไม่มีเขาอากินะครับ แต่เป็นภูเขาฮารุนะ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นต้นฉบับของเขาอากินะ เพราะทั้งเส้นทางแลนด์มาร์คต่างๆ หรือแม้แต่ร้านเต้าหู้ก็มีอยู่จริง ๆ นะครับ ซึ่งร้านที่ว่านี้ก็มีชื่อว่าฟูจิโนกิโทฟุเทน ตัวร้านนี้ต่อมาถูกเช่าเพื่อถ่ายทำหนังเรื่อง Initial D ด้วย แต่ในปัจจุบันเขาเลิกกิจการไปแล้วนะครับ แล้วการดริฟเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่ ตัวเคอิชิในตอนนั้น ตัวเขาเองก็มีเป้าหมายที่อยากจะไปวิ่งเปิดตัวที่อุซุยเหมือนกัน โดยได้ซุ่มซ้อมในเมืองเล็กๆอย่างโคโมโระในนากาโนะ และอีกที่คือในอุเอดะ ซึ่งค่าใช้จ่ายมาจากการทำงานสองกะคือ ช่วงกลางวันทำงานทั่วไป ส่วนช่วงกลางคืนแกทำงานที่พิงซาลอน ซึ่งท่านผู้เชี่ยวชาญน่าจะรู้กันดีว่าร้านแบบนี้เขามีดีที่หมูกระโจก อย่าเข้าใจผิดนะครับ แกไปทำงานเสิร์ฟเครื่องดื่มเฉยๆ เงินที่ได้ก็จะเอาไปลงกับรถของเขานั่นเอง มีเรื่องเล่าไม่น้อยว่า ตัวละครฟูจิวาระทาคุมิ ได้รับแรงบันดาลมาจากเคอิชิเนี่ยแหละครับ ว่ากันว่าที่บ้านของเขาขายเครื่องครัวโลหะ และงานส่งสินค้าเป็นหน้าที่ของเขานี่เอง ซึ่งจะทำให้ต้องวิ่งรถกันในทุกสภาพอากาศ เป็นเวลาร่วมกว่า สี่ ปี ที่เขาเฝ้าซุ่มซ้อมขัดเกลาฝีมือจนในที่สุดก็ได้ไปวิ่งที่อุซุยอย่างที่ตั้งใจ ผลปรากฏว่าแกเก่งจริงครับ นานเข้าพอชนะบ่อยๆ คนก็เริ่มเบื่อ แกเลยงัดเอา skill ลับมาใช้เพื่อเอาใจคนดู นั่นก็คือการดริฟนั่นเอง ซึ่งจากที่อาซึชิยะแกได้บอกไว้ว่าการดริฟไม่ได้ทำให้เข้าโค้งได้เร็วขึ้น แต่เพราะมันเท่และสนุก เขาเลยทำแบบนั้นครับ และมันก็ได้ใจวัยรุ่นยุคนั้นเป็นอย่างมาก ถึงอย่างนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของแกก็ไม่ใช่แค่วิ่งในอุซุย แต่คือการไปแข่งในระดับมืออาชีพ เขาลงแข่งในรายการ Fuji Freshman ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นเหมือนก้าวแรกสู่สังเวียนชีวิตนักแข่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งชีวิตในฐานะนักแข่งของแกใช้ได้คุ้มสุดๆจริงๆครับ แข่งมันเกือบทุกรายการในญี่ปุ่น แถมยังได้ไปเป็นลูกทีมของคุนิมิสึซัง ขับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ลงแข่งในรายการเลอมังด้วยครับ กลับไปที่ยุค แปดสิบ ในช่วงนี้นี่เองที่ฝีมือของเขาเข้าตาไดอิจิโร่ อินาดะ บรรณาธิการนิตยสาร Option และ Option ทู ซึ่งแกก็ไม่ใช่แค่ทำนิตยสารนะครับ ถึงขนาดล็อบบี้กับรัฐบาลให้แก้กฎหมายขนาดล้อรถได้เลย คือถ้าสังเกตล้อรถแต่งในยุค แปดสิบ จะมีแค่ไซส์เดียวครับ และใส่ได้กับแค่ยางทั่วไป เพราะกฎหมายพยายามควบคุมการดัดแปลงรถ ปี หนึ่งเก้าแปดหก นิตยสารคาร์บอย มีการจัดการแข่งดริฟท์อย่างจริงจัง นับเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ยังนับเป็นการแข่งบนท้องถนนนะครับ ยังไม่ใช่การแข่งในรูปแบบของมอเตอร์สปอร์ต และในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ไดอิจิโร่ อินาดะ ก็ได้สนับสนุนการผลิตวิดีโอ บันทึกลีลาการดริฟท์ของเคอิชิ หรือที่รู้จักกันในชื่อของ พลัสปี้ ปีถัดมาทั้งสองคนได้ร่วมกันจัดการแข่งชื่อ อิคะเทน ซึ่งแปลตรงๆก็คือปลาหมึกทอด แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นการเล่นคำมาจากคำว่า อิคะซุย และเทนโกคุ แปลรวมๆกันก็คือ ขับเมฆแบบเทพซิ่ง ซึ่งแข่งกันด้วยตัวแทนจากแต่ละทีม ห้า คัน วัดกันด้วยความเฟี้ยวและลีลา ในช่วงนี้ ดริฟติ้ง กลายเป็นที่นิยมไปอีกขั้น และแผ่ขยายไปในหลายทิศทาง การจับกลุ่มของนักซิ่งมีอยู่ทั่วทุกสารทิศ และเหมือนกลุ่มอื่นๆที่ถูกตำรวจคาดชื่อ เรียกกันว่าพวกดริฟหรือโดริปโตโซคุนั่นเอง ทั้งนี้นักวิ่งโทเกะและสายดริฟอาจจะเป็นคนละกลุ่มกัน หรืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่หันไปขับดริฟแทนการวิ่งแบบจริงจัง เรื่องราวของการวิ่งรถบนโทเกะถูกนำเสนอใหม่ในรูปแบบของมังงะ หรือ Initial D ที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยอาจารย์ชูอิจิ ชิเงโนะ ซึ่งก่อนหน้านี้แกเขียนเรื่องบลิบลิเลเจนด์มาก่อน ความสนุกของ Initial D คือสถานที่ในเรื่องถูกเขียนมาจากสถานที่จริง และเก็บรายละเอียดมาได้ครบเลย นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่ารถหลายๆคันนั้นถูกถอดแบบมาจากรถของนักซิ่งจริงๆครับ ซึ่งเรื่องนี้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการแข่งดริฟท์ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของนักแข่งแบบโทเกะ เพียงแต่ว่าตัวละครเอกอย่างทาคุมิมันขับแบบดริฟท์เท่านั้นเองครับ ความนิยมของการดริฟท์ทำให้นิตยสาร Option ทู มีการเพิ่มส่วนของบทความด้านนี้โดยเฉพาะ หรือ Drift เทนโกคุในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซึ่งต่อมาแยกออกมาเป็นเล่มของตัวเองในปี หนึ่งเก้า เก้าเก้า รวมถึงจะได้ต่อยอดออกมาในรูปแบบวิดีโอในปี สองพัน รายการโคตรสนุกโคตรฮาครับ ดำเนินรายการโดยโนมุเคนหรือโนมุระเคน คือถ้าไม่บอกว่าแกเป็นนักแข่ง อาจจะคิดว่าแกเป็นดาราตลกแน่นอนครับ และปีถัดมาหลังจากนี้การดริฟท์ก็เป็นที่นิยม เป็นกระแสในระดับโลกไปเลย ส่วนจุดเริ่มต้นของการแข่งขันดริฟท์แบบจริงๆจังๆ เกิดขึ้นในช่วงปี สองพัน คือเซนนิฮอนพูโรดิฟโตเซนจูเคน ซึ่งจะเปลี่ยนชื่อมาเรียกกันว่า d1 ในปีถัดมานั่นเอง การเริ่มจัดแข่งอย่างจริงจัง นั่นก็เพราะทางเคอิชิ และผู้ใหญ่ในวงการหลายคนอยากส่งเสริมให้วัยรุ่นได้เข้าไปแข่งขันกันอย่างปลอดภัยในสนาม จะได้ไม่ต้องไปรบกวนถนนสาธารณะ และเปิดโอกาสให้ต่อยอดความสามารถ ปี สองพันสอง โนบุชิเกะ คุมาคุโบะ สมาชิกทีมออเรนจ์และเขายังเป็นเจ้าของสนามเอบิสุ สนามแรกของการแข่ง d1 กลางปี ได้เสนอการใช้กติกา Top สิบหก และการ battle ซึ่งเป็นพื้นฐานของการแข่งดริฟท์ทั่วโลกในปัจจุบัน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการดริฟท์ในรูปแบบของมอเตอร์สปอร์ตนั่นเองครับ ดริฟท์ในปัจจุบันถ้าจะพูดว่ากลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ก็คงจะไม่เกินไป ทั้งสื่อสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ เกม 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 หรือบริการสินค้าที่เกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับการดริฟท์ก็มีอยู่มากมายครับ ถ้ามองดูผ่านๆอาจจะรู้สึกว่ามันมาจากการซิ่ง หรือการวิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นอันตรายต่อผู้อื่น พฤติกรรมตรงนี้ทางเราก็ไม่สนับสนุนเหมือนกัน แต่ที่อยากจะชี้ให้เห็นคือ การแข่งรถเกือบทุกชนิด จริงๆก็เริ่มมาจากการวิ่งนอกสนามนี่แหละ ยังเริ่มมัง เริ่มจากการปิดเมืองแข่งกันนี่แหละครับ เพียงแต่มันผ่านมาเกือบจะร้อยปีแล้ว หรือ NASCAR ว่ากันว่ามาจากการขับรถหนีตำรวจ เพราะการส่งเหล้าเถื่อนตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เพียงแต่การดริฟท์นี่อาจจะอายุน้อยหน่อย เราเลยเห็นกันตั้งแต่ตั้งไข่กันเลย ถึงอย่างนั้นในปัจจุบันมันถูกนับว่าเป็นมอเตอร์สปอร์ตแล้ว ดังนั้นมันมีที่มีทางของมัน ถ้าสนใจหรือชอบจริงๆ อย่าไปลองกันบนถนนสาธารณะนะครับ ไปติดต่อพี่ๆนะๆที่ทำด้านนี้กันดีกว่า เราเชื่อว่าพวกเขายินดีให้คำปรึกษากันแน่นอน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี